วันนี้เรามีรองอันดับหนึ่ง Miss Universe ชลบุรี น้องอุ๋มอิ๋มพรประภาณระแสน สองพันยี่สิบสี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย new star ก็คือต้องหน้าใหม่เนาะแนะนำตัวแบบบนเวทีให้เราสับๆนิดนึงแล้วกันนะกล้องนี้เลยนะกล้องนี้เลย
สวัสดีค่ะ อุ๋มอิ๋ม พรประภานาราแสน First Runner Up เอ็ม ยู ที ชลบุรี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
ป๊าดเห็นนั่งนิ่งๆพอพูดจาทีสะดุ้งเหมือนกันเนาะเอาสวยอยู่นะอ่ะ
เออ เออ สวยอยู่แหมเธอเขามีสายการันตีนี่รองหนึ่งคนบุรีนะคะ
ขออนุญาตขอแตะสายสะพายสายสะพายเขาเขาทำมาดีเนาะเนื้อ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 ผ้าเขาดีเออเนื้อผ้าเขา
ดี ใช่
<laughs> เกี่ยวไหมอ่ะ
ดีเกี่ยวเกี่ยวด้วยอ่ะย้อนไปถึงชีวิตในวัยเด็กก่อน
<laughs>
เติบโตมาอย่างไร ไม่ใช่เขาเรานะ <laughs> อ่ะหนูแล้วแหละเอออ่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ อิ่มก็ บอกเลยว่าตามจริงอิ่มอยู่กับธรรมชาติตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ เพราะว่า
แปลว่า
คุณพ่อคุณแม่ทำงานกรมป่าไม้ แล้วก็ด้วยความที่เราก็อยู่ในป่าตั้งแต่เด็กๆ เป็นคนที่ชอบป่าไม้มากๆ
เออ อ่า
ตอนแรกธงแรกอะค่ะ จะไม่ใช่การประกวดนางงามเลยด้วยซ้ำ จะเป็นแบบว่าอยากทำงานเกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่าไม้
อ่าฮะ
แล้วก็มาเจอกับพี่อีทแล้วก็ประ
อ่า
เออ
กวด Miss Landscape ก่อน ก็คือเกี่ยวกับป่าไม้เลยนะคะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
อ๋อ
ตอนเด็กๆก็อยู่กับคุณยายค่ะที่จังหวัดชัยภูมิ
อ่า เป็นคนชัยภูมิพูดภาษาท้องถิ่นใดก็
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ จังหวัดชัยภูมิค่ะ ก็เป็นกำลังแรงใจให้อีหลาแด่เด้อจ้า
เออเอางี้ย้อนไปประกวดนี่ประกวดเวทีแรกไหมหรือผ่านมาเราหลายเวทีแล้ว
เวทีแรกจะเป็น Miss Landscape ค่ะใช่ค่ะเป็น
อ๋ออ่ะ
ตอนนั้น
จุดเริ่มต้นเลย
ตอนนั้นเป็นตัวแทนจังหวัดอะไรนะคะ
เป็นตัวแทนจังหวัดลำปางค่ะ
อ่า
ก็คือได้ตำแหน่งลำปางมาแล้วแล้วก็ตอนนั้นได้ตำแหน่งใหญ่ไหมตอนหนึ่งนี้หนึ่งนี้ตอนประกวดแลนด์สเคป
ใช่ค่ะ อ่าเป็นแค่ระดับจังหวัดใช่ค่ะจะ
ระดับจังหวัดอ่ะ
ที่หนึ่งจังหวัด
หลังจากนั้นเว้นระยะเวลากี่เดือนกี่ปีถึงมาเป็น
ใช่ค่ะ
เอ็ม ยู ที
ก็ นานอยู่เหมือนกันค่ะ ก็เริ่มหลังจากพอหลังจากที่เป็น Landscape แล้วค่ะ ก็จะมาเข้าสู่เวทีของการแบบเวทีใหญ่ก็คือ Miss Grand
อ่า
ใช่ค่ะ ก็เป็นมีมอยู่พักหนึ่งก็คือครูประกวดนางงาม
อ๋อ ครูประกวดงาน
ก็เป็นดราม่าใหญ่อยู่ในช่วงปี สองพันยี่สิบสามใช่ค่ะ
อ๋ออ่ะเรียกได้ว่าตอบโจทย์แล้วก็มงลงเลยณวันนั้นเหตุการณ์มันเป็นยังไงทำไมถึงคิดว่าเราต้องติดอันดับแน่ๆยังไง
ตอนนั้นก็คืออย่างที่บอกค่ะ ถ้าจุดเด่นของเราอะถ้าถามว่าความสวยเนี่ยต้องพูดเลยว่าเราเนี่ยสู้เขาค่อนข้างยาก เพราะว่าอิมเป็นคนตัวเล็ก
อ่า
แต่ว่าถ้าพูดในเรื่องของเรื่อง speed เราจะเหมาะกับเรื่องของการ speed แล้วก็การใช้ความรู้ในการตอบคำถามใช่ค่ะ
โอ้ย speed ก็แปลว่าก็คือถูกถูกฝึกมาอยู่แล้วถูกไหม
ก็ด้วยความที่เราแบบเป็นครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นคุณครูด้วยปัจจุบันเป็นคุณครูสอนวิชาอะไรคะ
สอนวิชานาฏศิลป์ไทยค่ะ
ป๊าด
อื ม
คากิโนะเธอต้องเริ่มแล้วแหละ
เห็นไหม ชาวสวย
อ่ะ
ลำไทยเต่งเต้งเต่งเต่งอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตถือไมค์ขออนุญาตถือไมค์ เริ่มตรงนี้ก่อนเลยถ้าแบบว่าจะสอนวิธีคนลำเนี่ยอยากอยากจะให้คากิโนะเนี่ยไปสู่วิชานาฏศิลป์ต้องเริ่มตั้งวงยังไงบ้าง
ต้องเริ่มตั้งวง
ไม่ใช่ตั้งวงไพ่นะตั้งวง
<laughs>
ตั้งวงยังไงบ้างต้องเริ่มยังไงดัดมือก่อนเหรอ
ก็ ใช่ค่ะ ก็จะเริ่มแบบตั้งวงบน อ่าเป็น
ตั้งวงบนอันนี้วงบนอ๋อต้องวงบนคือเหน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 ือนี่เหรอ
ใช่ค่ะอ่า
แล้วทำไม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 
หางคิ้ว
อ๋อคิ้ว
มือฉันไม่เห็นงอเหมือนเธออะคะ
เออทำไมทำไมทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
หนูแบบดัด
อันเดี๋ยวขอโทษนะอันนั้นมือหรือกีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนคากิโนะตะบบเอ
เออทำไมมันนับแล้วไม่เท่าเขาเอาตั้งบนเหมือนว่ามือ
อ เออ
ใช่ค่ะ
ต้องระหว่างคิ้ว อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะอ่าก็หางคิ้วนะคะหรือว่าถ้าเป็นตัวพักก็จะอยู่ระดับแง่ศีรษะประมาณ
อ๋อ หางคิ้วอ่า พระเจ้าเราก็ไม่ได้เหมือนกัน เราก็แอนไม่ได้เหมือนกัน แปลว่านี่หนูถูกดัดดัดมาตั้งแต่เมื่อไหร่
อ่าหนูเรียนนาฏศิลป์มาตั้งแต่มหนึ่งเลยค่ะ
อ่า มหนึ่งเลย
เออต้องดัดน้ำข้าวไหมเห็นเขาบอกอะไรต้องดัดในในน้ำข้าว
มหนึ่งเลย ใช่ได้เหมือนกันค่ะน้ำอุ่นก็ได้ใช่ค่ะ
เหรอ
อ๋อ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็เมื่อกี้เขาขึ้นมาแล้วเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ งงไหมใครอยากค่ะ
เออ
ไม่ได้
แล้วทำไมทำไมของเรามันเหมือนไม้หน้าสามอะ
เออ ถ้าไปเราเหมือนแบบเออยังไม่ได้ เพราะอันนี้อันนี้อันนี้เรียกตั้งวงแล้วมีอะไรอีก
ก็จะมีจีบค่ะในเรื่องของจีบ
มีจีบอ่ะมีจีบ
อืม
แบบนี้
โอ้โหเขาดูโอ้โหดูนิ้วเขาดิ โอ้โหเหมือนภาพวาดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วมีอะไรอีกเอ่ย
เธอทำไมของฉันไม่เห็น
ก็
ง่าย
เด้งอ่ะ
มีทั้งแบบจีบพิเศษอย่างที่ที่แบบเวลาที่ตอนนี้กำลังฮิตกันก็คือระบำอัปสราพวกอะไร
ๆจีบพิเศษ โอ้โหจีบพิเศษ
ระบำอัปสรา
พระเจ้าจอร์จเราก็ไม่ไปอยู่ดี เราเหมือนให้ใบหวยอย่างเดียว คันเหรอ
เออ
<laughs>
อ่ะอันนี้ก็คือเป็นตอนนี้ก็เป็นครูนาฏศิลป์เต็มตัวเลยโอ้โห
ใช่ ใช่ค่ะตอนนี้เป็นครูนาฏศิลป์เต็มตัวก็
สอนอยู่ที่ไหนครับ
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการยานนาเวศค่ะ
โอ
เตรียมพัดนี่เองอ๋อเหรอนี่คือสอนอะไรอ่าช่วงอายุเท่าไหร่นะ
้ยไม่ไกล ก็ใกล้
สอนก็จะมีนักเรียนทั้งม หนึ่ง ค่ะแล้วก็ม สี่
โอ้โหคุณครู
ใช่ค่ะ
อืม
สวยขนาดนี้
ตอนนี้ก็จะเริ่มเปิดในเรื่องของอ่านิเทศค่ะ
อ๋อมีมีนิเทศในรอบ
ใช่เพราะว่ามีมีสอนการแสดงด้วย
อื
อ๋อไปสอนอีก
ใช่ค่ะ
มอืม
ที่หนึ่งที่เป็นคณะนิเทศ
เป็นไม่ค่ะคือในในเอ่อของมปลายเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีการจากที่เราเคยเรียนวิทย์คณิตอะค่ะเขาก็จะเริ่มเปลี่ยน
อ่า โอ้ยเตรียมมาเหรออ๋อ
เออเออ
เป็นแบบอ่าอาจจะเป็นวิทย์คณิตแพทย์อย่างเงี้ยค่ะจะเริ่มแบบ
อ๋อเจาะสาขาไปเลยเด็กเดี๋ยวนี้จบมาได้ตรง
ใช่ตอนนี้การศึกษาก็ไปได้ไกล
โอ้
มากๆใช่ค่ะ
คุณครูอันนี้อันนี้อันนี้คุณครูทำอะไรครับ
โอ้ลูกเขา
อ๋อตอน
อ่า
สอนเหรอ
สอน
อันนี้จะในนี้จะเป็นตอนที่พานักเรียนไปอ่าเขาเรียกว่าครอบครูค่ะเป็นการรำถวายมือ
เออ
พระเจ้าเตรียมพัดสอนขนาดนี้
ใช่ค่ะ
เอออ่ะอ่ะ
เลย
ใช่
เล่นละครเหรอคะ
คุณครูผ่านการแสดงเหรอ
อ่าการแสดงใช่อย่างที่สปอนเซอร์เข้าได้นะคะเพราะว่าโฆษณาก็ถ่ายค่ะอย่าง
เออ
เออ
อืม
น้ำหอมอะไรอย่างนี้
อ่าเขาเป็นเป็น influ ด้วยไหม
ใช่ค่ะ
เป็น influ ด้วยโอ้คุณครูสวยขนาดนี้
เป็น influ ในเรื่องของอ่าตัวติดปีกสองบุญ
อันนี้อันนี้อันนี้แสดงเรื่องอะไรคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นอ่าชาติไหนให้รักค่ะเป็นมินิซีรีส์ค่ะ
อ๋อ
ออกอากาศแล้วด้วย
อ๋อ ชาติไหนให้รับแปลว่าปัจจุบันก็คือมีแฟนแล้ว
ชาติไหนให้รักเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเอ่ออดีตชาติของตัวเอง
อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะมีช่วงหนึ่งก็ได้ไปออกรายการของอาจารย์ท่านหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
เป็นเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วก็เลยเอาเรื่องนั้นนะคะมาทำเป็นละคร
อู้ อุ้ยแอบถามย้อนนิดนึงถ้าคุณเป็นครูเป็นครูเกี่ยวกับนาฏศิลป์นะ เขาว่าของแรงของต้องมีครูเคย
อืม
ใช่ค่ะ
เจอเหตุการณ์อะไรพิเศษพิเศษแบบเด็กไม่เคารพบ้าง
ก็ส่วนมากที่เจอเลยนะคะก็ด้วยความที่แบบว่าในอดีตชาติเราค่ะถ้าใครได้เคยไปกรมป่าไม้ค่ะหรือตรงจตุจักรจะมีแม่ตะเคียนอยู่
อ่า อ่าฮะ
ซึ่งแม่ตะเคียนจะหน้าตาเหมือนหนูเป๊ะเลย
ปาด
แล้วเด็กก็จะเจอกันบ่อยมากในเรื่องของคนที่หน้าตาเหมือนเราแต่ไม่ใช่เรา
คนจริงๆหรือว่า
เป็นเป็นแม่ตะเคียนนะคะที่แบบเป็นฝาแฝดของเราในอดีตชาติแล้วเด็กเจอ
อ๋อ พระเจ้าแปลว่า
เจอแบบว่านั่งอยู่ในห้องพักครูแต่พอเดินมาห้องนาฏศิลป์เราอยู่ที่ห้องนาฏศิลป์แล้วคนในห้องพักครูไม่ใช่เรา
หา อุ๊ยขนลุก
หล่อแล้วหนึ่ง หล่อแล้วหนึ่งเออแปลว่าคุณครูตัวคุณครูเองก็คือเจออะไรแบบนี้อยู่แล้วป่ะประจำเช่นอะไรบ้างเอ่ย
เจอแบบเจอแบบนี้ตั้งแต่เด็กก็ในส่วนมากก็คือจะมองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นค่ะก็จนมีรายการเอ่อตอนนี้ที่ทำอยู่ก็คือเป็นตัวติดปีกสองบุญที่จะพาแต่ละคนไปทำในเรื่องของการขอขมากรรม
โอ้แม่เจ้า
ค่ะในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น
และอย่างเงี้ยสมมติอย่างเงี้ยในสตูดิโอมีใครยืนเกินไหมเห็นเห็นในขนาดนั้นไหม
ยังค่ะถ้าสมมติว่าแบบเหมือนเราเหมือนเรานั่งคุยกันไปสักพักอย่างเงี้ยค่ะถ้าได้ยินเสียงที่เขาเรียกว่าอ่าต้องเรียกว่าอัคนียเนตรเปิดสิ่งเสียงที่มองไม่เห็นอย่างเงี้ยค่ะมากระซิบบอกหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะบอกให้แก้ไข
อย่าทัก พูดเรื่องนี้สิเนี่ย
อืม
อ๋ออ๋อแปลแปลว่าเขาจะบอกบอกให้พูดหรือไม่พูด
ใช่คือเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเราต้องบอกเลยว่ามันเหมือนกับเป็นการปรับโครงสร้างหนี้อะค่ะว่าอ่าเหมือนเราได้มีโอกาสใช้หนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ปรับ
เขา
อ๋อ
โครงสร้างหนี้เผื่อเขาแคสช่อง
เออบางคนเขาอาจจะไม่ได้อยากได้สังฆทานอยากได้ในเรื่องของการถวายพระอันนี้ก็ต้อง
อ่า
อืม
แล้วแต่เจ้ากรรมนายเวรของเรา
อ๋อแปลว่าคุณก็ดูหมอดูได้อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ มันไม่มันไม่เชิงว่าจะเป็นหมอดูอะค่ะมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Six Sense มากกว่า
โอ้สุดอะคนนี้ไม่ธรรมดานะถ้าไปถึงได้แค่ดองหนึ่งนะผู้ใดที่หนึ่งนะเขาจะได้ดูทิศทางว่าอะไรยังไงอะไรยังไง
ใช่ค่ะ
ซื้อลิขสิทธิ์คุณนวัดเลย
เอาเหรอ <laughs> แล้วจะประกวดเองก็ไม่ได้ล็อกจากให้ประกวดจ้ะเอออ่ะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเออน้องเออน้องอุ๋มอิ๋มอุ๋มอิ๋ม
ใช่
ใช่ค่ะ
ยังไม่พอยังไม่พอแค่นี้จะบอกว่าในช่วงของการประกวดเนี่ยเออประทับใจอะไรในกองประกวด Miss Universe บ้าง
ประทับใจอย่างแรกเลยนะคะก็คือในเรื่องของโครงการค่ะการสนับสนุนโครงการต่างๆอย่างตอนนี้ต่อให้อิ่มเนี่ยไม่ได้ตำแหน่งในที่หนึ่งอ่ะอิ่มก็ยังจะทำโครงการอยู่หนึ่งโครงการก็คือในเรื่องของการคืนพื้นที่ให้กับสัตว์ป่าก็คือในเรื่องของการทำโป่งเทียมค่ะเพราะว่าเราจะรู้ว่าป่าเนี่ยอุดมสมบูรณ์หรือไม่อุดมสมบูรณ์เนี่ยเราจะดูในเรื่องของโป่งโป่งเทียมแล้วก็ในเรื่องของถ้าที่นั่นมีเสือโคร่งเยอะแปลว่าตรงนั้นเป็นห่วงโซ่อาหารที่อุดมสมบูรณ์
อืม อืม
แต่ถ้าสมมติเราไม่มีโป่งก็จะไม่มีสัตว์กินพืชเนี่ยลงมา
อืม
ฉะนั้นตอนนี้ก็จะเป็นการรณรงค์ร่วมกับมูลนิธิสืบนะคะเสถียรค่ะในการดูแลเรื่องของโป่งเทียม
อ๋อ อ่ะเขาก็ถนัดเรื่องป่าป่าเขาเขาแล้วเขาอยู่ตรงนั้นมานานเขาก็อิน
ใช่ค่ะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่มา
เข้าใจเรื่องธรรมชาติและอนาคตล่ะพอได้ลองตำลองอันดับหนึ่งแล้วเนี่ยมีสมมติว่าน้องๆหรือในโรงเรียนอุ้ยคุณครูไปเป็นนางงามเลยอ่ะเขามีแอลเอิร์บ้างไหม
ก็มีค่ะก็อยากให้เขาแบบทำตามความฝันทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าณตอนนั้นอ่ะอิ่มมาเป็นการตัดสินใจก่อนที่จะประกวดนางงามของเวทีใหญ่อะค่ะ
เออ อ่า
ตอนนั้นเป็นช่วงที่คิดอยู่ว่าคุณยายตอนนั้นคุณยายบอกว่าอยากให้ประกวดนางงามให้คุณยายหน่อยเพราะว่ากลัวไม่ได้เห็นก็เลยเป็นเส้นทางของการประกวดตั้งแต่นพมาศมาแล้วก็ตอนที่ได้มงนี้มาก็มงนี้จะเป็นมงที่อยู่หน้ารูปหน้าศพคุณยาย
อืม อ๋อ อ๋อ
ก็เอามงนี้ไปใส่ให้คุณยายก่อนที่คุณยายจะเสีย
โอ้โหเป็นเรียก
อื ม
ใช่
ว่าความภาคภูมิใจเลยก็แปลว่าเพิ่งเสียเลยสิ
ใช่ค่ะคุณยายเสียวันที่สิบสองสิงหาค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ใกล้จะครบรอบแล้ว
หลังจากได้ตำแหน่งแล้วเอออ่ะ
ใช่ค่ะใกล้จะ
อืม
โอ้โหอ่ะสิบสองสิงหาได้เหรอ
ครบรอบแล้ว ใช่ค่ะเสียวันแม่เลยเหมือนหนูปฏิบัติหน้าที่เสร็จปุ๊บในในงานโรงเรียนก็วันต่อมาคุณยายก็นอนหลับไปเลยในวันที่สิบสองสิงหา
วันมงคลด้วยเนาะ เขาหล่อเลยนะ
ใช่
อืม
บอกเลยเขาหล่อเลยนะ
เป็นความฝันอันสุดท้ายค่ะก็คือนางงามที่คุณยายอยากให้ทำ
หลานได้
โอ้โห
ใช่ค่ะ
หลานได้อะตอนนี้สมมติว่าเอออยู่ที่โรงเรียนอ่ะสมมติว่าคนไหนแบบเดินมาบอกคุณครูอยากจะเป็นนางงามบ้างต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
อืม
สิ่งแรกค่ะฝึกเดินค่ะ
เดี๋ยวอ่ะหนูก็คือไปไปคือเรียนรำมาแล้วเดินกับนางงามมันไม่เหมือนกันนะทำไงอ่ะ
ฝึกเดิน ใช่ค่ะ ไม่ไม่เหมือนกันเลยค่ะเหมือนแบบในเรื่องของทักษะการเดินต้องมั่นคงการวางเท้าต่างๆแล้วก็ในเรื่องของการตอบคำถามด้วยค่ะ
อ่าในเรื่องการตอบคำถามด้วยแล้วเรามีการฝึกในเรื่องการตอบคำถามยังไงบ้าง
ใช่ ของอิมนะคะหนึ่งเลยค่ะจะต้องดูข่าวแล้วก็ดูในเรื่องความรู้รอบตัวให้เยอะที่สุดค่ะ
บาส
การตอบคำถามแล้วก็การใช้ภาษาราชการค่ะ
โอ้โห
คำควบกล้ำต่าง
ไม่เหมือนคนข้างๆหนูเลยอ่ะดูแต่อะไรก็ไม่รู้ของกินอย่างงี้ <laughs> แกแอบขึ้นมาดิของกินเธอวันนี้เธอกินไปกี่อันอุ้ยเธอดูเธอดูล้นนะเอาไอ้นี่ไหมยากดไหลย้อนไหม
เธอ
ยังไง
อย่าว่าฉันสิวันนี้วันนี้ฉันป่วย
ที่พูดไม่พูดอะไรเหมือนดูว่าแบบ
ไม่ก็ไม่วันนี้วันวันวันนี้วันนี้วันนี้มาสายกันเลยต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัว
ไหลไหลไหลตุย เอาเจอ ถึงว่าทุกที่ปากดีมากเลย ทุกที่ปากแจ๋วมากเออเอาวันนี้เก็บตัวตัว
เพราะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวจะโดน
ๆทุกที่ทุกที่จะเร่งหนู
แต่วันนี้ไม่รับด้วยเอองงแปลกใจเลยเอ๊ะเลยเอ๊ะเลย
วันนี้ไม่เร่งหนู
เอ๊ะนึกว่าตุย
เออเรื่องตุยอ่ะฝากไว้นิดนึงสำหรับอนาคตนิดนึงอยากจะแบบว่าทำอะไรต่อไปในอนาคต
ค่ะตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะคะมีช่อง YouTube นะคะตัวติดปีกสองบุญที่ให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามผลงานนะคะแล้วก็
เออ
TikTok ครูบิมค่ะตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นรายการแรกก็คืออิมกำลังจะปล่อยเพลงอะไรก็ได้นะคะก็
อ่ะ
อ้าว
ลองไปติดตามรับชม
เป็นนักร้องด้วยเหรอ
เอ้
ร้องเพลงด้วยค่ะ
ย
เดี๋ยวนะ
นางแอบซุ่มอ่ะฉันก็เพิ่งรู้
หลายอย่างเนาะเป็นนึกไปเมื่อกี้แบบตกใจเรื่องเรื่องจิตสัมผัสที่หกร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็ว
เออ
อ่ะเดี๋ยวเรา
เสียงสดสั้นๆอ่าท่อนฮุก
อะไรก็ได้ฉันให้เธอได้ทุกสิ่งอะไรก็ได้แค่เธอไม่ทิ้งกัน อะไรก็ได้ฉันให้เธอได้ถึงนั้นขออย่างเดียวให้เธอรักแค่ฉัน จะแลกด้วยอะไรก็ตามฉันยอม
เดี๋ยวนะอย่าบอกว่าแต่งเองนะ
ตื่นเต้น
แต่งเองด้วยป่ะ
ไม่ต้องมี
ไม่ไม่ค่ะมีใช่ค่ะ
เราแต่งให้แต่นี่คือเป็นลิขสิทธิ์ของหนูโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ
ติดตามในช่องที่บอกเลย
ใช่ค่ะช่องตัวติดปีกสองบุญเลยค่ะ
เออ
พระเจ้าก็คือชื่อเป็นแนวติดปีกนะแต่ข้างในหลากหลายเหลือเกิน <laughs> หลากหลายเรื่อง
ใช่หลากหลายมากใช่ค่ะ
<laughs> หลากหลายคอนเทนต์เหลือเกินนะอ่ะวันนี้ฝากเอ่อต้องจากช่องทางการติดตามแล้วอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆที่แบบว่าเอ่ออยากจะเข้ามาประกวดแล้วแบบว่าเรามาเจออะไรบ้างเนี้ยเขาต้องมาเจอเอาแบบเอาแบบดราม่าได้ไหมต้องมาเจออะไรบ้างอย่าอย่าแบบแสงสวยเกินเออ
อย่างแรกเลยนะคะก็สงครามนางงามค่ะทุกคนก็จะต้องรับแรงกดดันแรงดราม่าให้ได้ถ้าสมมติว่าหนูไม่ใช่คนที่สวยแบบ
อ่ะ
beauty standard หนูจะต้องมีเขาเรียกว่าเอาไม้เด็ดที่จะต้องมัดใจกรรมการ
อืม
อย่างเช่น performance สวยมาก ตอบคำถามดีมาก หรือว่ามีความสามารถพิเศษที่คนอื่นอ่ะเขาไม่มี นี่คือสิ่งที่สำคัญ
อ่า
แล้วก็อย่างที่บอกอย่าให้คำพูดในสื่อโซเชียลค่ะ มาตัดความมั่นใจของตัวเอง
อืม
ก็ต้องเปลี่ยนจากบูลลี่ให้กลายเป็นบูรณาการให้ได้ค่ะทุกอย่างถึง
โอ้โห
อืม
จะดีขึ้น
ที่สุดเลยนะคนนี้เราสมมงมากๆเลยโอ้ยอวยพรเลยขอให้ชีวิตสุขใสแล้วก็สดใสตลอดไปวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับน้อง
เออ
ขอบคุณค่ะ
อุ๋มอิมนะครับรอง
ขอบคุณค่
ขอบคุณค
อันดับหนึ่ง
ะ
่ะ
Miss Universe ชลบุรีนั่นเอง สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ดังต่อไปนี้จ้า
ขอขอบคุณที่รักสตูดิโอ Wedding Planner ที่รัก Organizer บริษัทมหามงคลฟิล์มสตูดิโอโปรดักชั่นจำกัด ชมรมผู้สื่อข่าวออนไลน์
สถาบันสอนการแสดงครบวงจร Power Ranger Star Academy ครับ The Survival Production ครับและสุดท้ายนะครับนี่เลย Miss Universe เอ่อจากจังหวัดเอ่อกำแพงเพชรนะครับแล้วก็นี่เลยดอกฟ้าพาราไดซ์ที่เมคอัพสวยหล่อให้เราในวันนี้ด้วยโอ้โห
มิช อ่าแล้วก็ขอขอบคุณ Miss Universe เพชรบูรณ์ สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ Miss Universe ชลบุรี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยค่ะ
โอ้โหวันนี้สดใสนะก็จบไปแบบเต็มรูปแบบคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามในรายการของเรากับกัดมันส์บันเทิงพบกันทุกวันอังคารเวลา สิบโมงครึ่งยาวไปถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งเลยนะฮะทุกวันอังคารเลยแล้วก็ติดตามในช่องย่อยของเราก็เป็นจะเป็นเพจ Facebook ไอ จี TikTok YouTube YouTube Short ครบเลยนะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ขอลาไปก่อนแบบนี้ในรายการกัดมันส์บันเทิ
ว้า
ง
ว